สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครกำลังตามหาสุดยอดรถ crossover เท่ๆไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะฮะโอ้โหปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยได้ตัวท็อปได้สีดำเท่ๆแบบนี้ด้วยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2020 Toyota Corolla Cross ตัวท็อป 1.8 Hybrid Premium Safety ไมล์ 40,000 หากจะพูดถึงสุดยอดรถ crossover ในตลาดตอนนี้บอกเลยนะฮะตัวนี้คุ้มมากๆเลยเพราะว่าเป็นตัวไฮบริดที่ทั้ง ขับสนุกแล้วก็ประหยัดถึงระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะฮะแล้วก็ห้องโดยสารถือว่ากว้างใช้งานได้หลากหลายนะจะใช้งานทั่วไปใช้ท่องเที่ยวใช้ขนของโอ้โหเรียกว่าคุ้มมากๆเลยแล้ววันนี้ได้ตัวท็อปได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะกับคันนี้เลยปี 2020 Toyota Corolla Cross ตัวท็อป 1.8 Hybrid Premium Safety ไมล์ 40,000 นี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ มีซันรูฟให้นี่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นท็อปเลย ราคาออกห้างป้ายแดง 1,199,000 บาท โอ้โห เรียกว่า 1.2 ล้านทอนพันนะ แล้ววันนี้ได้สีดำมุกเท่ๆแบบนี้ด้วย รถบ้านมือแรกมือเดียวได้ข่าวว่าซื้อเงินสดด้วย รับประกันโครงสร้างฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคา วันนี้จะจำขนาดไหนมาดูพร้อมกันเลย ด้านหน้ามีกล้องด้วยนะฮะโลโก้เหลือบสีฟ้าเท่ๆตามสไตล์ไฮบริดกระจังหน้าเป็นสีเทาเข้มลายกริดล้อมกรอบด้วยสีเทาเข้มสวยมากนะฮะโอ้โหโคมไฟหน้าเท่มากอ่ะ เป็นโปรเจคเตอร์ด้านในมีสีฟ้าด้วยเท่มากโคมไฟใสปิ๊งเลยนะไฟตัดหมอกมีให้ตามสเปคอยู่แล้ว ไฟหน้าสองฝั่งแต่ไฟตัดหมอกสองฝั่งไฟหน้านี่ใสมากนะไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะ สีสันต้องบอกว่ามีเก็บบ้างจากเจ้าของเดิมนะฮะแต่ชนหนักไม่มีแน่นอน มีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆที่เห็นนี่คือเขาเจ้าของเดิมให้มาเรามาแบบนี้นะฮะกับผมล้างอย่างเดียว ทำออกมาล้างออกมาแล้วเอาสวยมากนะครับสีดำมุก สวยงามเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ ฝากระโปรงดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเคาะไปยังบางซะด้วยกันชนหน้าเช่นกันครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากสีสันเรียบร้อยเลยนะด้านล่างเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ตัดกับตัวรถสีดำแล้วก็ดูสวยดูลงตัวมากแถบขวาก็สวยนะครับสีสันเนียนใส ดูแล้วไม่มีแผลอะไรใหญ่ๆนะครับ นะฮะ ก็ดูแล้วก็โอเคมีลักยิ้มนิดนึงบริเวณนี้หน่อยๆแต่ดูดได้นะฮะไม่เป็นปัญหาที่เหลือไปตามนี้เลย เคาะไปยังบางมาก นะฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยมือจับมี Smart Entry ด้วยนะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวและกล้อง360องศา และตัวท็อปสุดนะฮะจะมีซันรูฟให้ท่านด้วยแบบนี้หลังคาด้านบนสีสันก็โอเคเรียบร้อยมีตัวยึด rack หลังคาให้เรียบร้อยนะฮะรุ่นนี้จะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง นะครับแม็กลายเดิมเนื้อเดิมโรงงานตามสเปคเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มสวยๆเลยนะฮะแล้วก็ยางเป็นมิชลินนะฮะเบอร์ 225 50 R18 เลยเป็นยางติดรถมาจากโรงงานก็5ปีแล้วแต่ดอกสวย ดอกยังลึกอยู่ อันนี้ก็ไปตามสภาพนะฮะเพราะว่าดอกเขายังเต็มอยู่เพราะเขาวิ่งน้อยก็ยังนิ่มนะผมว่าอีก2ปีก็ยังได้สบายๆอ่ะซุ้มล้อเดิมๆสวยงามไม่มีชนแน่นอนนะครับ อ่ะล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแม็กหลังก็ใช้ได้สวยดีนะฮะยางพร้อมตัวรถจากโรงงานมิชลินปี 2020 นะแต่ดอกก็ถือว่าเหลือเยอะนะฮะดอกยังค่อนข้างลึกก็อันนี้ตามสภาพเช่นกันนะครับอ่ะซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรขอบยางยังเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกด้านในก็เดิมๆแห้งๆนะฮะไม่มีชนหนักอะไรอ่ะเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะน็อตเดิมสติกเกอร์เดิมๆนะฮะเสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบครับ ซอกในก็เดิมหมดนะแห้งๆไม่มีชนหนักอะไรนะฮะอ่ะมาด้านหลังกันต่อเลยนะก็ด้านหลังก็มาในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูเท่ๆนะฮะมีสปอยเลอร์ครีบฉลามให้กระจกเดิมของโตโยต้าไฟท้ายสวยงามเรียบร้อยฝาท้ายสีสันโอเค นะไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนสีสันเรียบร้อย กันชนหลังเป็นพลาสติกสีดำก็ สวยเรียบๆนะฮะ สวยงามซ้ายขวาโอเคสีสวยหมดนะฮะเปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทแบบนี้ ปึ๊บนี่เท่มาก ด้านหลังแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาท้ายมีถอดเก็บสีนะฮะแต่ว่าด้านในพวกนี้เดิมพวกนี้แห้งหมดนะฮะ ฝาท้ายมีถอดเก็บสีนะฮะด้านในเดิมนะพวกโครงสร้างด้านในยังเดิมอยู่แห้งๆเม็ดอาร์คสวยตะเข็บเดิมนะฮะ ฝาท้ายมีเก็บสีนะฮะมีพ่นมาเล็กน้อยนะฮะก็น่าจะเป็น เคลมประกันชั้นหนึ่งนะเพราะว่าด้านในพวกนี้เดิมนะพวกนี้ส่วนใหญ่ประกันไม่ค่อยเคาะส่วนใหญ่จะเปลี่ยนทั้งชิ้นไปเลยนะครับมีถาดรองกันกระแทกให้ พรมสวยมาก รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะครับมันจะเป็นชุดซ่อมยางแบบนี้แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะดึงให้ดูในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวมาที่เต็นท์แล้วไม่ต้องรื้อแล้วนะรื้อยากดูพร้อมกันในคลิปนี้พอแล้ว ดึงแรงเดี๋ยวโฟมก็ขาดจุยกับโฟมก็จะขาดอีกจะยกโฟมให้ดูอ่ะต้องเอาอันนี้ออกก่อน นะอ้าว จะเห็นโครงสร้างด้านในเลยครับว่าเดิมหมดแน่นอนนะฮะรูกลมคมกริบผิวแห้งๆเดิมๆโรงงาน ไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแผ่นโฟมเอ้ย เหนียวมาก เดี๋ยว เอาออกไงล่ะ โอ้โหแสดงให้เห็นเลยนะฮะว่าไม่เคยมีการรื้อหรืองัดแงะแกะเกาอะไรมันเหนียวมาก ดูกันเลย นะว่าด้านหลังแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมโรงงานครับแถบซ้ายก็ใช้ได้สวยใสเนียน นะฮะดูแล้วเรียบร้อยไปตามนี้ได้เลยเคาะไปยังบางใช้ได้ นะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องรอบคัน มือจับ Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มดูดีสวย ล้อหลังดิสเบรกแม็กหลังสวยยางพร้อมตัวรถจากโรงงานมิชลินปี 2020 ดอกก็ยังโอเคนะยังเหลือเยอะ ไปตามนี้เลยซุ้มล้อ ZC สวยงามล้อสุดท้ายก็สวยเช่นกันครับไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางมิชลิน Primacy 4 ปี 20 พร้อมตัวรถจากโรงงานดอกถือว่าก็ยังลึกมากนะครับ ไปตามนี้เลยนะซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนประตู หลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดีออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางดีออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตด้านในเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเก่าแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตตุลาคม 2020 นะฮะผลิตประเทศไทยเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรรหัสเครื่อง 2ZR ตัวถัง MR2KZ ลงท้ายด้วย 00007897 นะครับเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า ซอกในสวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนหนักแน่นอนภาษีต่อแล้วครับหมดกรกฎาปีหน้าใช้กันยาวๆครับกระจกเดิมโรงงานของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเบนซินไฮบริดนะฮะเบนซินผสมมอเตอร์ไฟฟ้า 1.8 ลิตรนะฮะพละกำลังรวมแล้วก็ 122 แรงม้านะครับเกียร์ CVT นะฮะเติมได้ถึง E20 ด้วยความประหยัดก็ระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบนะฮะบางทีก็ 22 23 ได้ถ้าวิ่งทางไกล ได้ไมล์น้อยครับ 40,000 โลไมล์แท้ไม่เคยติดแก๊สครับ ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่ขยับรูกลมคมกริบครับ 8R นี่คมกริบเลยนะฮะซับนงซับในแห้งแก้มขวาเดิมน็อตเดิมไม่ขยับลูกศรคมๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเบ้าโช้คสวยแห้งนะฮะแชสซีสวยมากนี่ 0R 05R นี่คมกริบเลยนะคานก็ดูง่ายฮะไม่มีอะไรบัง รูกลมคมกริบ นะเม็ดอาร์ค 2L คมๆแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะครับซุ้มล้อซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ แห้งสนิทนะฮะ ฝั่งซ้ายก็น็อตเดิม ซับนงซับในเม็ดอาร์คครบทุกเม็ด นะฮะ 8L คมกริบฮะ ฝากระโปรงมีถอดเก็บสีนิดหน่อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าด้านใต้ยังแห้งพวกนี้แห้งหมด พวกนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม นะฮะอยู่ครบทุกแผ่นทุกจุด นะฮะ ฝาโปรงน็อตมีถอดเก็บสีเล็กน้อยฝาแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้าครับผม ได้ไมล์น้อยฮะ 40,000 โลเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าเบาะไฟฟ้านะฮะ เบาะไฟฟ้าแล้วก็เบาะหนังแท้สีน้ำตาล ออกเลือดหมูนะแดงเลือดหมูเนาะออกน้ำตาลนั่นแหละสวยมากนะครับสภาพเนียนกริบเพราะว่าไมล์น้อย 40,000 โลเท่านั้นเอง นะฮะรุ่นนี้จะมีเลขตัวถังซ่อนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนเพราะว่าดูไม่ยากนะ ปึ๊บอ่ะ นี่ ปึ๊บอ่ะนี่ MR2KZ ลงท้าย 0007897 นะฮะสวยงามแผงประตูสวยงามนะฮะของเดิมโรงงานทุกชิ้นสวยมากเนียนกริบเลยฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคสวยมากนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงเนียนใสไร้ริ้วรอย เบาะแถว2สวยเนียนกริบครับเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นฮะ หัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะพับได้ด้วยปึ้งแบบนี้แผงท้ายนะฮะเป็นพลาสติกก็ยังสวยดูดีนะริ้วรอยดูแล้วไม่มีอะไร ซ้ายแผงซ้ายสวยมีไฟส่องสว่างให้นะมีถลอกนิดหน่อยนะฮะตามสไตล์รถขนของต้องมีกันบ้างนะ ฝั่งขวาสวยนะฝั่งขวาไม่ต้องทำอะไรเรียบร้อยเลย มีแผ่นบังสายตาให้ครบนะฮะ ถอดเก็บไว้บ้านได้นะฮะถ้าเกะกะก็ถอดได้แบบนี้ไม่ยากเนี่ยอ่ะ แล้วก็เบาะพับแบบนี้ อาจจะไม่ถึงกระราบเสมอกันซะทีเดียวนะยังมีเป็นเนินหน่อยแต่ก็พับลงไปแล้วถือว่าก็ยังเก็บของได้เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่าตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะเพื่อจะดูว่าแถว2นั่งสบายไหมต้องบอกว่าอาจจะพอดีแคบนิดนึง <laughs> โอเคถ้าถอยเบาะสุดเนี่ยต้องบอกว่าเข่าติดเลยนะเพราะใช้งานจริงคนขับกรุณาขึ้นไปเล็กน้อย นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ที่ได้ก็คือตัวเบาะเอนลงได้อีกนิดนึงเนาะ เพดานนะฮะไม่ถึงกับเตี้ยเพราะว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บเขาเว้าขึ้นให้เรา นะมันจะได้ไม่ติดหัวก็ถือว่ายังนั่งสบายนะฮะหน้าต่างบานใหญ่นั่งแล้วก็ปลอดโปร่งดีไม่อึดอัดนะมีแอร์หลังให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านล่างมี USB ให้เราอีก2พอร์ตนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะสวยมากนะครับ ตัวเบาะสวยเลยนะสภาพเบาะนี่เนียนกริบนะฮะแผงประตูหลังซ้ายก็สวยฮะของเดิมโรงงานนะฟิล์มก็ Extra Co ก็ยังใช้ได้นะฮะ ประตูหน้าซ้ายแผงสวยนะครับเนียนใสนะฮะฟิล์มก็ใช้ได้นะฮะส่วนตัวเบาะจะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือได้หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสวยมากนะครับลองขับกันไปมาลองขับกันเลยนะกุญแจ Immobilizer มีให้ท่าน2ดอกหน้าตาแบบนี้นะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้อึ๊บอ่ะเปิดมาแล้ว ไมล์ 40,000 โล นะฮะ นี่ 46,000 โลกับรถ 5 ปีถือว่าไมล์น้อยมากนะครับขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน ฝาท้ายปิดเรียบร้อยนะฮะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ แบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วย ปรับทิศทางก็ดิจิตอลโอเคแอร์เย็นฉ่ำใช้ได้สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะฮะก็จะเป็นสีเทาเข้มนะฮะ เป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้ ก็สวยครับดูดีเนียนฮะถุงลมนิรภัยด้านหน้า2ใบนะฮะ ที่เบาะ อีก2เป็น4ที่เสากลางอีก2เป็น6ด้านหลังไม่เห็นเท่าที่เห็นคือ6ใบนะครับรุ่นนี้แอร์แบ็ก6ลูกเนาะ แล้วก็หน้าจอกันบ้างนะฮะก็จะเป็นจอแบบนี้เลย ฝังมาให้จากโรงงานแบบระบบสัมผัสของเดิมโรงงานของ Toyota นะฮะ มี USB ให้นะฮะ เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะมีบลูทูธเนาะ เล่นอะไรได้บ้างเนี่ย ตืดตาตืดบลูทูธ Apple CarPlay SDL USB iPod Miracast Browser นะกล้องรอบคัน360องศาจำลองภาพเสมือนจริงนี่เท่มาก มีกล้องแบบ รอบคัน3มิติก็ได้นะเจ๋งว่ะ กล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้กล้องที่ล้อซ้ายขวาก็มี นี่ครบเลยกล้องหลังก็มีเช่นกันนี่นะครบพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างกันบ้างนะฮะตัวท็อปจะได้แท่นชาร์จไร้สายด้วยนี่เดี๋ยวมา test กันสะดวกสบายนะยัดเข้าไปปุ๊บยัดเข้าไปปุ๊บชาร์จปั๊บนี่สุดยอดนะฮะ ตัวเกียร์เป็น CVT นะครับมีโหมดการขับขี่ 3 แบบด้วยกันเดี๋ยวจะกดให้ดูนะฮะ ก็แบบที่ 1 สีแดงๆ ก็จะเป็นแบบ power mode นะฮะ ก็จะอัตราเร่งดีนะครับ แบบที่2นะฮะ สีฟ้า eco mode เน้นความประหยัดนะครับ แล้วก็สีแบบน้ำเงินก็คือทั่วไป normal mode ตอนนี้เจ้าของเดิมทำไว้ที่ 6.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ผมจะหารออกมาให้ดู 16 โลลิตรนะฮะ แต่อันนี้คือยังไม่ใช่ที่สุดนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะวิ่งในเมืองเยอะ ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ย 20 โลลิตรนี้ได้แน่นอน แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัวเนาะ แล้วก็มีปุ่ม EV mode ในกรณีที่แบตเตอรี่เราเต็มแล้ว เราอยากจะวิ่งไฟฟ้าล้วนๆ ก็กดปุ่มนี้เอา แล้วก็เกียร์เป็น CVT เนาะ โอเค ที่วางแก้วน้ำตรงกลาง 2 นะฮะ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆ สีเทาเข้มเลื่อนได้นิดหน่อย ด้านในมี power outlet มาให้อีก 1 ช่องนะฮะ พวงมาลัยมี cruise control ให้นะฮะ มีระบบช่วยเตือนก่อนการชน ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนให้นะครับ multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง โลโก้สวยมาก เนื้อพวงมาลัยเป็นหนังสีดำสวยเลยนะครับ ปรับได้4ทิศทาง ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ กระจกไฟฟ้า 4 บานเป็นออโต้หมดทุกบานดีมาก เยี่ยมไปเลย central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าแบบออโต้ และมี blind spot sensor ด้วยนะ ไฟหน้าก็ปรับองศาได้พร้อมไฟหน้าแบบออโต้ครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติครับ พร้อมเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า ช่องเก็บแว่นไม่มีให้นะฮะ มีเฉพาะไฟส่องสว่างแบบนี้ ตึ๊บตึ๊บ ที่บังแดดเป็นสีดำมีไฟส่องสว่างและกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่งเลยนะครับ เพดานสวยนะครับ เป็นสักหลาดสีดำสวยมาก แล้วก็ตัวท็อปจะมีซันรูฟให้ท่านแบบนี้ด้วยนะครับ เปิดปิดได้ไม่ยาก นี่เท่เลย ตัวท็อปเท่านั้นที่ได้ซันรูฟนะ เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้าง มาดูพร้อมกันนะปึ๊บอ่ะมีแฟ้มให้ คู่มือมีครบรถบ้านมือเดียว ซื้อเงินสดด้วยนะฮะ เยี่ยมปึ๊บปึ๊บโอ้โห แฟ้มเฟิร์มครบคู่มือ ทุกสิ่งอย่าง ยังอยู่ที่เดิมดี นะ <laughs> ยังไม่แกะจากซองคู่มือต่างๆ นานานะฮะคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับ ท่านสุภาพสตรีเป็นเจ้าของ ออกรถปุ๊บซื้อปั๊บ เปิดตัวปุ๊บซื้อปั๊บครับ ปีผลิต 2020 แท้ครับผม ป้ายกรุงเทพมหานคร แต่จดทะเบียนนี่เขาจดไกลมากเลยนะ จด 2022 เลย สีดำเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MR2KZ ลงท้ายด้วย 0007897 เครื่องยนต์ 2ZRY 668684 ไฮบริดครับ เบนซินไฟฟ้า 4 สูบ 1.8 ลิตร พละกำลังรวม 122 แรงม้าครับ อ่ะ ลองขับกันดีกว่าฮะ ไป พวงมาลัย firm แน่นกระชับ จับแล้วโอเคนะถือว่าขับสบายไม่หนักครับ แล้วก็ไม่ได้เบาวิวคือยังถือว่าคุมรถได้ดีนะครับน้ำหนักพวงมาลัยกำลังพอเหมาะพอดีมือเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะกล้องหลังจำลองภาพเสมือนจริงมีให้ท่านเรียบร้อย นะพร้อมกล้องรอบคันมีให้ครบ ออกตัวดีนะพุ่งดี 1.8 โอ้ยนุ่มมากช่วงล่างนุ่มเลยอ่ะแอร์นี่เย็นฉ่ำเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบเบรกจึ๊กแน่นเลยนะฮะ อ่ะมา วงเลี้ยวกันหน่อยปั๊บ ไปแล้วฮะ วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบนะ กลับรถในพื้นที่แคบๆได้ง่ายๆสบายๆเหลือๆเลยฮะ โอเค ใครที่กำลังเล็ง crossover อยู่นะฮะอยากได้รถที่มันเน้นความประหยัดระดับ 20 โลลิตรแล้วก็อะไหล่ถูกดูแลง่าย นะครับ บอกเลยคันนี้แหละใช่เลยนะรุ่นนี้ตอนนี้เขาหากันในฝักนะสำหรับ Corolla Cross หลายคนอาจจะเล็งไปพวก Yaris Cross นะฮะแต่ราคามือ 2 ลองเทียบดูผมว่าตัวนี้คุ้มกว่า เพราะว่าสเปคสูงกว่าออกห้างแพงกว่าในราคามือ 2 พอๆกันนะฮะแล้วได้ไมล์น้อยด้วย 40,000 โลเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะจาก1.2 ล้านเหลือเท่าไหร่ เรียกว่าใครตามหา Corolla Cross อยู่โอ้โห ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ เพราะนี่คือตัวท็อปสุดเลย Premium Safety ได้ซันรูฟด้วยแล้วไมล์น้อยนะ 40,000 โลแท้ๆเลยนะ ราคาออกห้างป้ายแดง 1,199,000 บาท หน้าร้าน Walk in วันนี้นะ เราตั้งขาย 779,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 759,000 บาท โอ้โห เรียกว่าไมล์แค่ 40,000 วันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ400,000 กว่าบาทเลย เพราะฉะนั้นคุ้มมากสำหรับใครที่เล็งตัวนี้นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ ราคานี้มี warranty ท่านเหมือนเดิมนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วย เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย และที่สำคัญที่สุดนะฮะ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดหรือและแบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ย ทางโตโยต้าเขา warranty รับประกันให้ท่านถึง 10 ปีเต็มเลยนับจากวันที่เขาขายนะ เพราะฉะนั้นคันนี้ warranty ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดของโตโยต้านั้นหมดอีกทีนี่ปี 2030 โอ้โห ใช้กันยาวๆ คุ้มแน่นอนนะ มีเสียมีเสื่อมมีปัญหาอะไรโตโยต้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งลูกเลยนะอ่ะรู้อย่างนี้อย่าช้ารีบ add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com